นอกจากผมที่เปลี่ยนบ่อยแล้วก็จิวเวลรี่ก็เปลี่ยนบ่อย ปลอกคอหมา ไม่เคยใส่เลยนะ แต่ซื้อตอนเซลล์เอาอีกแล้ว พวกแก๊งเซลล์เราก็จะมีความซื้อไปก่อน กูไม่รอดนะ บอกก่อน รอดหรือไม่รอดทุกคนลองคิดดู วันนี้นะคะ PaloyCanDo เราจะมาเปิดกล่องกันค่ะ ไม่ใช่เปิดกล่องแม่มันคือมาอวดของอีพลอยของอ c เซสซอรี่หรือซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะก็มีเยอะอยู่ แต่อันเนี้ยก็คือบางส่วน เนี่ย มันก็ต้องเดินตัดหน้าตอนถ่ายทุกครั้ง ไปไปก่อนไปก่อนไปก่อน อันนี้ค่ะก็คือเป็นแบบพวกจิวเวลรี่ที่พลอยแบบมีใส่อยู่ตลอด พวกหลังๆจะไม่ค่อยชอบซื้อเสื้อผ้ามาก แต่จะเป็นซื้อแบบพวกจิวเวลรี่มากกว่า เพราะรู้สึกว่าพอเราใส่พวกจิวเวลรี่แล้วอ่ะมันเหมือนมันวนได้มันเปลี่ยนลุคได้อะไรอย่างเงี้ยนอกจากผมที่เปลี่ยนบ่อยแล้วก็จิวเวลรี่ก็เปลี่ยนบ่อย อันนี้เป็นแบบกล่องสร้อยสร้อยนะคะสร้อยกำไล อันนี้ซื้อจากร้าน ไอ จี อันนี้สร้อยสร้อยบาลอง เป็น choker ชอบอะไรแบบนี้มาก <laughs> ซื้อมาสองแบรนด์ไปเลยค่ะ Alexander Wang นี่ งานคอหมานิดนึง ปลอกคอหมา ตอนเล่นคอนเสิร์ตรู้สึกว่ามันขาดอะไรแบบเพชรๆหน่อย ก็เลยใส่อันนี้ขึ้นคอนเสิร์ตมีอยู่ มีแบบเข็มกลัดอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมชอบสร้อยหมาจริงด้วย ข้อนี้ของ เอช บี เอ ชอบจริงด้วย เพิ่งรู้ตัวมีอันนี้
ความโซ่เนาะ
ความโซ่ชอบงานโซ่ไม่ได้ชอบงานเชือกอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้คล้ายๆกันหมดแต่ของละแต่ละยี่ห้อไป
ทองกับสีเงินที่พลอยชอบแบบไหน
ชอบสีทอง เหมือนตอนเด็กๆชอบสีเงินมากกว่า แต่เหมือนโตขึ้นมาแล้วแบบใส่สีทองแล้วเรารู้สึกเราใส่เราขึ้นก็เลยแบบชอบ อันนี้ก็ก็ก็เป็นงานคอหมาอีกแล้ว เออดูดิ อันนี้ของ Ambush แต่อันนี้ต้องเป็นสีเงินเพราะสีทองก็ไม่น่าจะไม่ไม่สวย มีสร้อย choker choker แต่อันนี้ไม่เคยใส่เลยนะ
เออกำลังจะถามว่าใส่ไปไหนอันเนี้ย
ไม่เคยใส่เลยนะ แต่ซื้อตอนเซลล์
เออ
เอาอีกแล้ว พวกแก๊งเซลล์เราก็จะมีความ
ซื้อไปก่อน
ซื้อไปก่อน แต่ตอนที่เราเอามามาใส่อ่ะ อันนี้เขียนว่า hashtag selfie ใช่ป่ะคะ ใส่เป็นที่คาดผม อะไรอย่างเงี้ย feel นี้
อ่า
เออ เพราะว่าพอใส่เป็นคอแล้วมันมีความแบบ
ไปไหน
ขึ้นคอนเสิร์ตอีกแล้ว อ่ะ อันนี้ค่ะ ซื้อมาเพราะว่ามันตลกงานใส่ยันแต่อันนี้เขียน I wanna Bangkok นี่ แล้วก็อันนี้ ให้ดูชึบอันนี้ยายทูซื้อให้บอกว่ารู้ว่าพลอยชอบไอตัวดอกไม้นี้มาก นี่ แต่ไม่เคยใส่เหมือนกัน เพราะว่ามันมันมีความเป็นฮิปฮอปเราแบบเออไม่รู้จะยังไงเลย พวกอะไรอย่างนี้ค่ะจะชอบมาก อันนี้ที่รัดผมต้องก็ต้อง Supreme เนาะเอองงเขาอันนี้ที่รัดผมชาแนลอย่างเงี้ยชอบชอบมากชอบอะไรอย่างงี้มาก อันนี้เพื่อนให้
เข้ามาสิ
อ่ะที่กิฟเนี่ยโอ้โหเป็นคนชอบเป็นคนชอบอ c เซสซอรี่ผมมากชอบแบบชอบอะแล้วส่วนใหญ่ผมสั้นเนาะก็ไม่รู้ว่ายังไงอันนี้ค่ะกิฟเกิร์ฟต่างๆ แล้วก็บางทีก็อาจจะเป็นอารมณ์แบบเอออยากวินเทจเนาะนี่ต้องหูวินเทจเป็น clip-on ชอบสีทองจริงแหละอะอันนี้เป็นแบบใหม่ แต่น่ารักดีอะ ลุคมันเปลี่ยนไงคือสมมุติว่าเราใส่อย่างนี้ใช่ป่ะอาจจะแบบใส่เป็นต้มหูมินิมอลอะสมมติเราใส่เราใส่อย่างนี้เราก็จะดูเป็นแบบยุคสมัยนี้พังๆหน่อยแต่ว่าพอใส่อันนี้ปุ๊บเราดูเป็นผู้หญิงขึ้นอะ
เออดูแบบวินเทจมากขึ้น
วินเทจผู้หญิงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันพลอยเลยรู้สึกว่าพลอยชอบอ c เซสซอรี่เพราะมันทำให้เราเปลี่ยน character ได้อันนี้คือยังอยู่ในถุงอยู่ลูกปัด
เอ้ยอันนั้นน่ารักไอ้สีรุ้งอ่ะ
เอออ่ะแล้วอันนี้ฉันไปทำมาให้คุณคุณทูเขาวันเกิดเขาเนาะ ถามว่าสนใจไหมเอ้ยไม่สนนี่เปิดมาเป็นอย่างนี้ เปิดมาเป็นอย่างนี้ ว้า
โอ้ย
ยมีรูปี
สว ท
มีรูปอยู่ข้างในอย่างนี้
น่ารัก
ไม่ให้ดูหรอกว่ารูปอะไร ชอบแหละชอบสีทองแหละกำไลทึบใส่แล้วเป็นสีรุ้ง
ออกมาไล่สีเนาะ
มันไล่สีก็คือคือถ้าเราเราซื้อชิ้นเดียวอย่างเงี้ยมันใส่เดี่ยวๆก็สวยใช่ปะหรือใส่กับแบบเนี่ยกับไอ้นาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยก็คือสวยอยู่อันนี้จากเจมสเตอร์นะคะทุกคนอะไรอย่างงี้มันก็ดูเยอะดีเยอะๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่เห็นไหมดูคุณผมไม่ได้จบแค่นั้นนะ
สีเยอะไปเลย
ผมซื้อสร้อยจากร้าน ไอ จี อีกอะ เป็นอะไรเขาเป็นอะไรกับโซ่แบบนี้
ก็คือเขาทรงเดียวกัน
เขา เติมวิงเข้าไปคือเรารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราใส่เสื้อสกปรกเสื้อดูวินเทจแบบทิ้งทิ้งดูเละๆอ่ะแล้วเราใส่จิวเวลรี่แบบดูของใหม่ๆหน่อยอ่ะมันจะดูแบบเออเท่ดีอะไรเงี้ยเผื่อว่าเนี่ยเห็นไหมไม่ได้ซื้ออันเดียวด้วยอ่ะไปเอายังไง เพราะหาไม่เจอ ตอนแรกหาไม่เจอหนึ่งก็เลยไปซื้อเพิ่มอ่ะเจอแล้วค่ะอันนี้ตรงเอ่อข้อเท้าน่ารัก อันนี้ก็เป็น ใช่แหละเชื่อแล้วแหละชอบสีทองแล้วชอบโซ่แบบนี้เชื่อแล้วแหละ อันนี้เป็นผีเสื้อ ต้มหูต้มหูห่วงเนี่ยมีโคตรเยอะเลยค่ะทุกคนค่ะอยากรู้เหมือนกันอะทุกคนมีไอเดียในการแบบเอรางพวกเอ่อเครื่องประดับไหมอะทำยังไงให้มันแบบให้มันไม่เป็นแบบเนี้ยเหมือนเคยอ่านมาว่าแบบเราต้องไปแช่น้ำร้อนที่มันเดือดแล้วก็คนๆแป๊บนึงใส่ เอ่อซันไลท์เข้าไปอะไรเงี้ยมันก็จะกลับมาแบบเงาเหมือนเดิมแต่พอเคยทำอะแต่มันออกมาเป็นสีเงินจากสีทองมาเป็นสีเงินอะ
สีหลุดเหรอ
สีหลุดอะก็เลยแบบเอ๊ะมันมีวิธีอื่นไหมที่มันยังกับเออเป็นสีทองอยู่อะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่มันหมองคล้ำไปหมดแล้วแล้วเราก็ยังไงไปซื้อมาเพิ่มเหมือนกันแต่ซื้อใหม่แล้วก็มีพวกต้มหูค่ะอ่ะนี่ต้มหูค่ะชาแนลอีกแล้วแม่
เสือ
อันนี้ก็น่ารักอันนี้ก็ อันนี้ก็ฮิตเหมือนคนใส่เยอะอยู่ มีต้มหูอันนี้ค่ะซื้อมาจากตลาดถูกมากไม่รู้เท่าไหร่แต่แต่จำได้ว่าถูกมากๆอะหลักแบบร้อยอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยเพชรอีกแล้วเพชรอีกแล้ว เพชรอีกแล้วแม่
ของงาน
นี่ต้มหูห่วงก็คือเยอะมากชอบมากไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดอันนี้เห็นป่ะ ear cuff ก็ยังต้องก็ยังต้องต้อง bling อยู่อ๋อแล้วไอ้ร้านห่วงที่ชอบมากคือชอบซื้อจากร้านกรัมปี้กับ เอช แอนด์ เอ็ม ที่จะชอบมีห่วงแบบเยอะอะโลเธอรู้ไหมว่าเธอออกกล้องอยู่เนี่ย เธอรู้ไหม เออไปดีกว่าเนาะอะอ๋อแล้วก็มีอีกอันนึงที่แต่ก่อนชอบมากคือตอนไปที่อเมริกาอย่างเงี้ยมันจะมีพวกร้านทองแบบเหมือนผสมทองอะเราซื้อโซ่จากเขาได้ใช่ปะแล้วก็จะมีพวกแบบเล็กๆแบบเนี้ย ดูสังเกตว่าห่วงจะเยอะมาก นี่ทิ้งไปบ้างแล้วนะเนี่ยอันนี้ของวินเทจอีกแล้ว เออแล้วฉันมีอันเนี้ยมาสักพักใหญ่แล้วใช่ปะแล้วเจนนี่แบล็คพิงค์ใส่ ฉันก็เลยรู้สึกว่าเอาล่ะถ้ากูขายล่ะ <laughs> เราไม่ได้ห่วงว่าเออเรามีเหมือนเขาถ้ากูขายล่ะแค่นี้เลยแล้วก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยที่หลุดหลุดมาว่าเออเราลองซื้อมาสิไม่เคยใส่เลยทุกคนก็คือต้องเรียบๆอ่ะแล้วก็ให้น้องหูต้มหูเด่นไปเลยอ่ะคือพอยคือซื้อทำไมท้าทายตัวเองว่าฉันใส่อะไรแบบนี้ได้อืมไม่ได้อ่ะอันนี้ซื้อจากญี่ปุ่น
ก็ใส่ได้
ส่วนใหญ่เท่าที่สังเกตคือสีทองนั่นแหละที่จะโดดเด่นมากกับตัวดิฉันนะคะมีช่วงที่บ้าต้มหูบางทีก็ช่วงบ้าสร้อยก็จะซื้อแต่สร้อยอะไรอย่างเอามาอีกแล้วโซ่อีกแล้วกู อ่ะอันนี้มี
ที่ใส่บ่อย
อันที่มีอันนี้ก็ใส่บ่อยอันนี้ของ Dior ความมุกแต่มุกนางดูไฮโซไง อ่ะให้ดูว่ามุกอันนี้ใช่ป่ะมุกอันนี้ใช่ป่ะกับมุกมุกแบบเนี้ย
อืม
คือมันแบบคนมันคนละสีเลยอะ
ความเงาแล้ว
เราจะได้ดูไงว่าราคาไม่น่าล่ะเขาถึงแบบราคาแบบอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือพลอยอาจจะชอบใส่อะไรอย่างนี้แต่ว่าพลอยก็จะมีผสมแบบบางทีผสมกับเพชรอะไรอย่างนี้ ชอบงานผสมอะไรอย่างนี้ถ้าแบบเวนี้ก็จะแบบอาจจะมีแค่ต้มหูเป็นแบบเป็นจุดหรือเป็นห่วงแบบหรือแค่อะไรอย่างเงี้ยตุ่มแค่นี้แล้วก็ไปอเมริกามาแล้วก็ไปซื้อพวกตามตลาดอะไรอย่างนี้มา
อุ้ยน่ารัก
เออก็ตอนแรกคิดว่าตัวเองอะไม่ชอบก็คือเออไปไปมาเอ้ยทำไมกูรู้สึกว่านี่อันนี้ก็ของร้านที่ร้านค่ะ ของที่เราก็ใส่อะไรอย่างนี้มันก็ได้อยู่ไงสนุกสนุกไงงาน mix and match ได้ค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีแบบพวกอะไรอย่างนี้หลุดหลุดมาบ้างนี่อะไรอย่างนี้ก็ชอบ ประมาณนี้แล้วที่เก็บต่างๆนี่ก็คือแบบ
แยกไปเรื่อย
แยกไปเรื่อยๆแล้วบางทีก็จะหาไม่เจอหาไม่เจอซื้อใหม่อีกแล้วแต่ว่าอันที่แบบรู้สึกว่าว้าวอันนี้เพื่อนส่งมาให้อันเนี้ยจริงๆมันมีเกี่ยวตรงหูอย่างนี้ใช่ป่ะเกี่ยวกับจมูกมันคืออย่างนี้ใช่ป่ะแล้วนี่
อ๋อคือ
มึง กูไม่รอดนะบอกก่อนรอดหรือไม่รอดทุกคนลองคิดดู
รอดในงานของมัน
แล้วยิ่งสมัยนี้เราต้องใส่แมสอีกโอ้โหแบบ
หรือเราติดไว้ที่แมสพี่พร
เอาใช่ไหม
เครื่องประดับแมส
เออน่าสนใจอะต้องลองต้องลองแล้วก็มีแบบพวกนาฬิกาจริงๆมีนาฬิกาอีกค่ะมันเป็นของวินเทจดูสิแล้วเป็นแบบดูปี้อะจากสโนไวท์อะคนแคระอันนี้คือเราซื้อของจากร้านเขาเขาให้อันนี้มาเพิ่มไม่รู้ว่ามีความในในหรือเปล่าว่าให้คนแคระ
อ๋อร้านร้านหลอกเหรอหลอกว่า
ร้าน หลอกด่าหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่เออไม่แน่ใจ
เอาไปใส่หน่อย
เอาไปใส่หน่อยแบบคนแคระได้ประมาณนี้ค่ะคือของมันคือมันเยอะมากถ้าลง detail แต่ละอันก็คือแบบอีกชั่วโมงหนึ่งอะกว่าจะเสร็จหลักๆแล้วเป็นคนชอบใส่แบบจิวเวลรี่ได้หมดทุกแบบจริงๆแต่ส่วนใหญ่จะชอบสีทองแล้วก็ชอบห่วงแล้วก็ชอบแบบสร้อยแบบคอหมาแล้วก็ชอบมุกสรุปกูชอบหมดนี่
แล้วก็ชอบรู้
แล้วก็คือมันก็เลยมาเป็นแบบนี้สรุปแล้วกูชอบทุกอย่างค่ะทุกคนค่ะพูดทำไมคะอย่างเงี้ยเออแบบประมาณนี้ค่ะถ้าเกิดใครอยากจะเห็นคอนเทนต์อวดของของพลอยอีกนะคะก็ลองแนะนำมานะคะว่าเฮ้ยพี่พลอยหนูอยากเห็นแบบนี้นี่นี่นี่อ่ะเดี๋ยวฉันจะไปลองดูว่าฉันมีของพอที่จะอวดไหม
หรือเราอวดทุกทุกลายของ
อุ้ยงานขายของนี่ อันนี้พรมมาใหม่ค่ะล่าสุด
ugly ugly
อากลี่พรมมาใหม่ค่ะก็คือน่ารักน่ารักก็คืออ่ะ อ่ะเหยียบอ่ะนุ่มนิ่มนะคะลองติดตามได้นะคะที่ at too many ugly clothes ค่ะพอเราเห็นดูเลิกไปก่อนเอา too many ugly clothes ก่อน <laughs> ใครชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์มากันเยอะๆนะคะวันนี้หมดแล้วค่ะบ๊ายบาย